ข้อ 4 เขียนในรูปจำนวนคละ ข้อ 1 เศษ 13 ส่วน 4เศษ 13 ส่วน 4 เศษมากกว่าส่วนอยู่ในรูปของเศษเกินเราจะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ เราเขียนตัวส่วนเหมือนเดิมก่อนเลยค่ะ ก็คือส่วน 4เราจะใช้การหารมาช่วยในการหาคำตอบนะคะ ก็คือนำ 13 ตั้งแล้วก็หารด้วย 4 ทำการท่องสูตรคูณนะคะ 4 คูณอะไรไม่เกิน 13 4 คูณ 1 เป็น 4 4 คูณ 2 เป็น 8 4 คูณ 3 เป็น 12 4 คูณ 3 เป็น 12 4 คูณ 3 เป็น 12 ยังไม่ถึง 13 ใช่ไหมคะ นับให้ถึง 13 ค่ะ 12 แล้ว 13 เหลืออีกเท่าไหร่คะ เหลืออีก 1 ก็จะได้ 3 เศษ 1 ส่วน 4 นะคะ ข้อ 1 เศษ 13 ส่วน 4 เท่ากับ 3 เศษ 1 ส่วน 4อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ